สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามีตู้หัวจรวดครับมาแนะนำกันนะครับคันนี้เป็นรถปี 2001 นะ ก็ รายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เครื่องเดิมดีเซลครับ 5L นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ครับแอร์เย็นทั้งหน้าหลังนะครับคันนี้ รถเดิมๆครับเอกสารครบภาษีเต็มครับ สีก็เดิมบางทั้งคันนะครับนี่สวยๆกันเลยครับใครหารถตู้อยากได้เอาไปใช้งานครับ ออกทริปต่างๆครับนะก็ รถตู้มือหนึ่งก็ราคาเป็นล้านนะครับ นี่ถ้าใครพอจะมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์การซ่อมบำรุงก็หารถตู้ถูกแบบนี้นะไปลองทำไปลองปั้นดูก็ถือว่าคุ้มอยู่พอสมควรนะครับนะ เผื่อใครมองหาอยู่ครับเราเจอก็นำมาชี้เป้ากันนะครับคันนี้ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 148,000 บาทนะครับ 148,000 บาทสนใจก็ติดต่อผ่านลิ้งค์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ มีเบอร์โทรรายละเอียดไว้ให้อีกทีครับข้อความไปคุยก็ได้นะรถคันนี้อยู่ ลพบุรีนะครับนะอำเภอเมืองนะครับถูกใจยังไงก็ลองไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ